โอ้หุ่นยนต์เขาจะโดนหุ่นยนต์เนอะ อุ้ยจะโดนไทเกอร์กัดแล้ว
แล้วเราต้องสไลเดอร์ไหมอ่ะ เราต้องสไลด์ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ไรค่ะเรานั่งโบ๊ทเรือเฉย โอ้ดูดู โอ้เรือบีบแตร <laughs> เรือบีบแตรค่ะ อือหืออือหืออือหือโอ้โหโอ้โห ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ดูหวานนะ ดูหวานนะคะ อุ้ย monkey เรือ monkey monkey ได้ได้ monkey ปลอมหุ่นยนต์หุ่นยนต์ โอ้ฮูฮ่าฮ่าฮูฮ่าฮ่าฮูฮ่าฮ่า ฮูฮ่าฮ่าแล้วฮูฮ่าฮ่า ฮูฮ่าฮ่า ฮูฮ่าฮ่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย monkey นี่ดู monkey อยู่ข้างบนดูฮูฮ่าฮ่า ฮูฮ่าฮ่า อุ้ยนี่มี snake ด้วย snake จริงด้วยนี่ snake อู้ snake snake ของจริงอ้าย snake อยู่ข้างบน นี่มี snake ด้วยนะ
แต่มองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
มองไม่เห็นอ่ะ
ดูข้างนี้สิข้างนี้มีอะไรเนี่ย ดูสิ นี่มีอะไรคะนี่นี่นี่
โอ้ เราต้องสไลด์
อุ้ย
ช้าง
elephant
ไม่อยากให้พ่นน้ำเลยอ่ะ
elephant โอ้ยเรือชนเลยชนเลย ดูดิ elephant โอ้
เขาจะพ่นน้ำเมื่อกี้
เนอะ
เหรอ
โอ้เป็นไงบ้างคะตอนนี้อลิสรายงานสิคะอลิสรายงานหน่อยสิคะเป็นไงบ้างคะ อ๋อนั่งดีๆนั่งดีคนอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้
แล้วมันเป็นคนจริงไหมอ่ะ
กินนี่เนี่ย
มันเป็นคนจริงไหมอ่ะ
ป้อม
มันเป็น robot เหรอ
ใช่เป็น robot
แต่หนูกลัวมันเตือนเหรอ
เป็น robot
โอเคแต่หนูไม่อยากดู โอ้
เอ้ย robot robot อันนี้บ๊ายบาย robot หน่อยนะ
สเนค
โอ้ย snake ตัวใหญ่มากเลย โอ้ย It's a very big snake robot robot ว้า ดู ว้า
เอ๊ะหนูกลัว
Big snake
แต่หนูกลัว สนุก มีคนเมื่อกี้หนูเห็น
นี่มัน waterfall นี่ ว้ายมีตัวอะไรอยู่ใน waterfall ด้วย ว้าย วายวาย อุ้ยแรดแรดแรด
เออแล้ว
แรดแรด
คืออะไรอ่ะ มี่
โอ้ยดูคนห้อยหัวอยู่ ดู นู่นนู่นนู่น ว้า อ้า โอ้ โอ้ยเขาโดนอะไรอะลิดู โดนจับเหรอ อืมอืม อืม อืม
ว้าว
โอ้ย
ฮัลโหล
นกอะไร นกอะไรคะ
เออไม่รู้
อืมยีราฟไง อืมยีราฟไง จะไว้ไปให้อาหารยีราฟโอ้โห โอ้โห คอยาวลิดหยกคอยาว ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ
น้ำ
ตกใจหมดเลย โอ้ยถับจะล้มแล้วไปดูจะล้มโดนเราแล้วอ้าวหยบน้ำหยบน้ำหยบน้ำหยบโอ้
น้ำหล่น
พี่ดูดิหันไปดู น้ำเอียงเลย
ใช่น้ำเปียกขาหนูด้วย คันโน่
เอ้ยมีกล้องด้วยแคนนอล อุ้ย นี่ดู tunnel นี่คิงคองด้วยคิงคอง อู้ ว้าว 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 เข้ามาในถ้ำแล้ว ว้าว
อะไรอ่ะ
เซนเซอร์ โอ้ tunnel คนเขาขุดเหมืองอยู่ใน tunnel
เหรอ
โอ้ดูนี่ดูนี่ชอบจริงด้วยเลย
หนูเปียกหมดแล้วอ่ะ
ไม่เปียก No โอ้ดูนี่สิเพชรเจอเพชรแล้วนี่ นี่เพชรสวยมากเลย มีแบทค้างคาวด้วยมีแบทค้างคาว จะออกข้างนอกแล้วนะ spider ยักษ์ด้วยเนี่ย spider อุ้ยปิดหลบไปเร็ว จะเปียกไหมเนี่ยเราจะเปียกไหมเนี่ย โอเคเรารอดแล้วเราไม่เปียกอู้ elephant เอลมามอส เราออกจากถ้ำมาแล้วนะ
หนูไม่ชอบที่มันน่ากลัว
อืม
หนูไม่ชอบที่
โอ้โอ้โอ้
เห็นไหมหนูปกแล้วมันเปียกไปหมดแล้วขาหนู
เหมือนกันพอกระเปียกเหมือนกันนะ
ไหน
เนี่ยดูดินี่เก่งดูพ่อนี่เก่งพ่อ เปียกหมดแล้ว
หนูด้วย
<coughs> ก็เรามา
แล้ว เสื้อผ้าแบ๊ะ
<laughs> ก็เรามาผจญภัยมันก็ต้องเปียกเป็นธรรมดา เรามา adven
แช่ เป็นแช่
อุ้ยเดียกวาง
เสียใจด้วยนะที่มันเปียก หนูอยากนั่งตักพ่อ
นะ
เพราะว่าที่หนูเปียก
โอเค ขาพาดไปข้างหน้าสบายๆเลย ขาพาดตรงนี้ก็ได้ โอ้ยหินจะหล่นใส่หัวแล้วมัน
หินจะหล่นใส่หัว ฮัลโหล ไม่อยากหัวเปียกอ่ะ
โอ้ยหมา ตะกี้ ดูสิ ใครปีนอะไรอยู่เนี่ยดู ดูดูเขาปีนอยู่
อะไรอ่ะ
โอ้เขาโกได้จะกัดเข้ามาเนี่ย เขาโกได้
แล้วแต่ไม่ต้องห่วงเขาหรอกคิดว่าเขาจะกัดเรา
โกได้จะกัดเข้าไหมนะ
แล้วเขาเข้าไปจะกัดเราไม่นาน
เหรอ อันนี้ห่วงเขาจะกัดเรามากกว่าใช่ไหม
ใช่ ขอโทษ ที่หนูทิ้งแบบ
อุ้ย อีสาวใส่ลิ้นมาเนี่ย ระวังระหัวปอ หัวปอ จีดาวใจเรา อุ้ยน้ำตกแล้ว
ตกแล้วเหรอ
นี่ไง น้ำตกแล้ว
เราจะทำอะไรอ่ะ
น้ำตกง่ายๆเลยนะอู้ดูกล้องชิบอกผู้ชมเร็วว่าน้ำจะตกแล้ว เออ เออเออ
ไม่ตกหรอกเห็นไหม
ฮะ บอกผู้ชมแล้วน้ำจะตกแล้ว
ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบน้ำตก
เออ เตือนเลย
คิดว่า
อุ้ยอุ้ยเบอร์นก
ฮัลโหลปนโน นี่รู้ไหมทางนี้อีกแล้วเหรอ
ช็อกช็อกช็อก จบแล้ว เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย บ๊ายบายนะคะวันนี้อลิกับคุณพามาแอมเวนจูสนุกมากเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ